มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้ง เพิ่งจะผ่านพ้นความสูญเสียครั้งใหญ่มาไม่นานนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ได้สูญเสียคุณแม่สุดที่รักไป โดยมีแฟนสาวแอฟ ทักษอรคอยเป็นกำลังใจอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ 6 มิถุนายนซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 29 ปีของนนกุล ทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพ พร้อมข้อความอวยพรวันเกิด ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวถึงนนกุลนะคะ โดยเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ซึ้งกินใจบอกว่า ถึงปีนี้จะยิ้มได้ไม่ง่ายเลย แต่จะอยู่ข้างๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ แอฟ ทักษอรส่งกำลังใจให้นนกุลในวันเกิดพร้อมด้วยแคปชั่นสุดซึ้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ